พอแล้ว เอายังคืนอีก เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ในเพจตะกร้อไฮไลท์มัน เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชานะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ ออฟนครปฐมนะครับเจอกับป๋าวาดเอกมัย แต่ก็เพิ่งจะทำการแข่งขันนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีเป็นสนามอาจารย์กุดพุทธบูชานะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ฟูลออริจินอลเทพโยแล้วก็อาจารย์กุดนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับออฟนครปฐม เจอกับป๋าวาดเอกมัยในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรี แต้มยัง 0-0 อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ 0-0 ป๋าวาดเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟทัดเน็ตเป็นแต้ม 1-0 แล้วครับป๋าวาดขึ้นนำ โอ้โห 2-0 แล้วครับป๋าวาดโอ้ เดี๋ยว เอาเสิร์ฟมาเจ้าออฟเปิดหนึ่ง ยกเอาว่าไงมงไปป๋าวาดเปิดโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง7ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีนะครับเป็นสนามอาจารย์กุดพุทธบูชานะครับ จัดโดยโปรโมเตอร์ฟูลออริจินอลนะครับร่วมมือกับเทพโยและอาจารย์กุดนะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์เจอกันที่สนามพุทธบูชา39 0-3 ออฟเสิร์ฟไปเอา เสิร์ฟ ออกนะครับ3-0เอาเสิร์ฟมาเจ้าออฟเปิดหนึ่งเอายกเจ้าออฟว่าไงมงยอด เรียบร้อยดี 0-3นะครับ แต่ก็ดีนะครับเอาแล้วครับแต้ม ไล่มาแล้วครับ1แต้มเอาทักทายแฮมน้อย100 จุดนะครับเจ้าของเพจตะกร้อบางกอกคอมพิเชียลนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกเอาป๋าวาดว่าไงโมงมาข้างหลังเรียบร้อย จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ 3-3 นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกเจ้าออฟมงไปข้างหลังเรียบร้อย1-3ออฟเสิร์ฟไปเอาป๋าวาดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาป๋าวาดว่าไงมงมาข้างหลังเหมือนกันเอาแล้ว ว่าค่อยมั่นวะ ทักทายอาน้อยของแปดนะครับเอาเจ้าออฟเปิดหนึ่งเอายกเจ้าออฟว่าไงมงยอดป๋าวาดเปิด ยังอยู่นะครับ เจ้าออฟเอามาอีกรอบหนึ่งเอามงไปเรียบร้อย ทักทายทาง22ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีนะครับ จบจากคู่นี้นะครับจะเป็น CEO นะครับเจอกับ ป๋าพงค่ายคู่สร้าง ป๋าวาดแล้วก็ป๋าเตี้ยนะครับ ออฟเสือไปป๋าวาดเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาป๋าวาดเขียวมาเรียบร้อย3-1เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าออฟบงยอดเรียบร้อยดี1-3นะครับป๋าวาดเปิดหัวเอายกขึ้นมาป๋าวาดปาดมาโดนเกี่ยวเจ้าออฟเอาว่าไงยังอยู่ซันแบ็กกลับไปป๋าวาดเปิดเอาป๋าวาดเสียเอาแล้วตอนเนี้ย ไล่มาเป็น2-3 เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชานะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างจะออฟเสือไปป๋าวาดเอา โอ้โหป๋าวาดเปิดแต่ข้ามมาถือว่าได้นะครับ ทักทายทั้ง25ท่านนะครับเราอยู่กัน ที่สนามพุทธบูชานะครับ3-2จะออฟเปิดหนึ่งเอายกจะออฟว่าไงเอามงไปเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เขียวมาโดนเจ้าออฟเขียวติดเอาแล้วว่าไงเจ้าออฟมงไปหยอดป๋าวาดว่าไงยังอยู่เอายกขึ้นมาป๋าวาดคิดทืบมาข้างหลังเอาโดน เอาแล้วโดนสวนเป็นจังหวะเดียวป๋าวาดแก้ใหม่มงมาเจ้าออฟเรียบร้อย โอ้โหทักทายพี่โรดแปดริ้วด้วยนะครับสวัสดีครับแอดมินโอ้ทักทายคุณกัปตันนะครับอยู่สิงคโปร์นะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับระหว่างป๋าวาดเอกมัยกับเจ้าออฟนครปฐมนะครับ พรุ่งนี้ที่สนามอมรชัยศรีมีเตะนะครับมีเตะอยู่นะครับจัดโดย โปรโมเตอร์เมนะครับโอเมน้ำลายนะครับแต่พรุ่งนี้แอดมินทำงานนะครับช่วงบ่ายจะเข้าสนามสวนลาด ซอย9ห้วยขวางนะครับพรุ่งนี้ตอนบ่ายเจอกันที่สนามสวนลาดห้วยขวางนะครับ อมรชัยมีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคู่ใหญ่นะครับพรุ่งนี้ ป๋าแดงไปทอดกฐินนะครับแต่มีโปรเมจัดอยู่นะครับเอาโมงไปป๋าวาดเปิดหัวเอายกขึ้นมาป๋าวาดซันแบ็ก โอ้โห ไปว่ามือมอนชัย ฝากนะครับที่สนามอมรชัยนะครับไลฟ์สดโดยเพจตะกร้อบางกอกคอฟฟิเชียลนะครับ ห้อมแฮมน้อย100 จุดนะครับ เอาเปิดเอายกป๋าวาดว่าไงมองวางหลังโดนเขียวเจ้าออฟเอาวิ่ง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 ยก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 เรียบร้อย ทักทายเด็กเสเพเด็กเสเพนะครับ พรุ่งนี้นะครับสนามอมรชัย4นะครับในเพจตะกร้อบางกอกคอฟฟิเชียลนะครับรอติดตามได้นะครับ3-2นะครับเอาเสิร์ฟเอา4-2เอาแล้ว ทักทายคุณปีชานะครับ ภาพสะดุดครับเอาคุณโสพลแสงหวานบอกภาพสะดุดเหรอครับ โอ้เดี๋ยวครับจะแก้ไขยังไงดีเนาะทีเนี้ยอยู่ข้างๆมีอยู่3 2 3เพจนะครับติดๆกันมันอาจจะแย่งสัญญาณกันนะครับ ต้องขอโทษ FC ด้วยครับทางบ้านนะครับใครชัดไม่ชัดนะครับแจ้งด้วยนะครับ ทักทายคุณปีชาด้วยนะครับ2-5แล้วนะครับป๋าวาดเปิด เอา อยู่ที่จะออฟว่าไงจะออฟมงไป เสียแล้วนะครับโอ้โห บึ้งภาพสะดุดบ่ ทักทายเฮียเล็กฮาแคร์ครับเฮียเล็กบอกว่าภาพชัดเจนไม่สะดุด คุณสุนทรก็บอกไม่สะดุดนะครับ เขมรชัดเจนครับบ่าวไทยเลยนะครับ นะครับใครที่ดูสะดุดแล้ว ออกจากการไลฟ์สดเข้ามาดูใหม่นะครับ เอา ออกนะครับราชบุรีชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับคุณแซกนะครับแซกอยู่ราชบุรีนะครับ5-3นะครับป๋าวาส(เอกมัยนำอยู่ เอาเสิร์ฟมา ทักทายทั้ง37ท่านนะครับ3-5นะครับ เจ้าออฟเสิร์ฟไปป๋าวาสเปิดเอา โอ้โหเสิร์ฟดีแล้วนะครับแต่ป๋าวาสแกลิงมารับมันก็เปิดแตกกลับมา เจ้าออฟนครปฐมตัดหยอดนะครับ5-3นะครับเอาเสิร์ฟมาเป่า เอาว่าไงครับเจ้าออฟมงหยอดป๋าวาสเปิดหลังเท้ามาเอาแล้วอยู่ที่เจ้าออฟว่าไงเอามงหยอดอีก โอ้โห ทีนี้หยอดครั้งนี้ได้ผลนะครับ3-5นะครับเอาเสือไปเอาป๋าวาสเปิด เอายกขึ้นมาป๋าวาสมงมา โอ้โหป๋าวาสมงเล่นทิศทางมงออกเองนะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับแล้วก็ข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ เอาเสิร์ฟไป เสิร์ฟมาเอาเจ้าออฟแตกเหมือนกันโอ้โหป๋าวาดเสิร์ฟตัดมาทางขาขวาเจ้าออฟนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ขึ้นไปอีกหนึ่งแต้มเป็น6-4เอาเสิร์ฟมาที่เดิมอีกเอาแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ตัดหยอดนี้เสิร์ฟยาวมาทางขวานะครับ โอ้โห วันนี้ถือว่าคนเยอะนะครับค่ายสวนสยามค่ายโคราชนะครับค่ายสวนเบญค่ายประเวศค่ายเจ้าก๊อฟเมืองกาญนะครับค่ายคู่สร้างอลูมิเนียมค่ายซีโอนะครับมาเยือนสนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีและค่ายบางเลนนครปฐมนะครับวันนี้เจออยู่หลายค่ายนะครับ7-4นะครับแท็กซี่แท็กซี่ เอ้าโอ้โห เจ้าออฟหลงลูกเสิร์ฟป๋าวาดแล้วครับตอนนี้โอ้โหจะขยับไปทางขวาป๋าวาดเสิร์ฟไปทางขาซ้าย เอาละครับเอาเปิด เอายกเอาว่าไงเอามงมาข้างหลังเรียบร้อยเหมือนกันโอ้โห
ใครแพ้ใครชนะพี่ปรีชาสินทรัพย์เลือกได้เลยนะถ้าเจอพี่อ๊อฟนครปฐมเขาทีมงานรวมให้10,000ขั้นต่ำได้นะ
เอาละครับทักทายทั้ง42ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้าง คู่ต่อไปนี่แหละ ค่ายซีโอ ป๋าแว่น เจอกับคู่สร้าง เป็น 3-3 8 ต่อ เอาเปิด เอายกเอาแต่ว่าไงมงมาข้างหลังป๋าวาดเปิดติดเอาแล้วเอายกเข้าไปป๋าวาดปากเขาให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วยกเข้ามาเจ้าอ๊อฟมงมาเอาเรียบร้อยดีโอ้โห ป๋าวาด กัดฟันนะครับเตะซันแบ็กไปจากท้ายคอร์ดโอ้โห ตอนนี้หายใจไม่เต็มปอดแล้วครับป๋าวาด
เป็นแซงอยู่ที่13 แต้มนะครับตะกร้อเดี่ยวคู่นี้
เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านวังธนบุรีนะครับ
9-4 เปลี่ยนส่งครับ 4-9
4-9นะครับเจ้าออฟนครปฐมยังตามอยู่นะครับป๋าวาดเปิดหนึ่งเอาป๋าวาดว่าไงซันแบ็กไปเอาโดนเกี่ยวเจ้าออฟเอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห หมุนซ้ายหมุนขวาเสียจังหวะแล้วครับ
พร้อม พร้อมถอยออกจากหน้าที่เลยนะพี่ป๋า ขอบคุณครับ แต่เปลี่ยนที่ได้นะพี่แท็กซี่นะ พร้อม 9-4
9-4นะครับเอาแล้วหยอด โอ้โหป๋าวาดหยอดเจ้าออฟนครปฐม10-4นะครับตอนนี้ป๋าวาดนำห่างแล้วนะครับ
10-4
เอาแล้วเจ้าออฟว่าไงเจ้าออฟมงมาข้างหลังป๋าวาดเปิดหลังเท้าติดเอาแล้วกระทืบโอ้โห รีบไปหน่อยนะครับป๋าวาด
พร้อม พร้อมครับ
ชิด
4-10 ตะกร้อออก
ทักทายคุณกำพลมุ่งดีครับสวัสดีครับป๋าว่างั้นเอาแล้วครับ
ใจเย็นนะเอาเขาใช้สิทธิ์
เอาละครับ challenge อยู่นะครับขอ challenge นะครับ
แล้วเราก็
คู่ต่อไปนะครับจะเป็น CEO นะครับ
ก็ชาเลนจ์ก็ใช้เวลา
นี่นะครับคู่ต่อไปจะเป็นคู่นี้นะครับ นี่นะครับ คู่ต่อไปนะครับจะเป็นตะกร้อ33นะครับ ผู้สร้างอลูมิเนียมเจอกับ CEO นะครับ เป็นตะกร้อ33นะครับ
โอเคนะรอ โอ้ให้เราเอา ส่ง ครับคู่ที่8
คู่นี้ชิงอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ
คู่ที่8คู่ที่9นะครับ
เจอกันเมื่อ
ของเกม
วัน 2-3 วันนะครับป๋าวาสแพ้นะครับ
นะฮะ
มาขอแก้ที่พุทธบูชานะครับ
ที่สยามนะฮะต่อทีมสามสองทีม ก็ของโอเคนะครับขอบคุณโปรชาเลนจ์ไวมากนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าสู่เกมครับก็ฉันจะลูกออกนะครับเอาไปเปลี่ยนส่งนะครับ
ทักทายทั้ง 43 ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนบุรีนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับจะลงเตะเป็นคู่ต่อไปนะครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ตอนนี้แต้มป๋าวาสนำอยู่นะครับ10นะครับ
ต่อสี่
10-4นะครับ เอาเสือไปเอา
อาว่าได้แต้ม
โอ้โหเจ้าออฟหลงลูกเสิร์ฟป๋าวาสนะครับไม่รู้จะขยับไปทางไหนนะครับป๋าวาสก็เสิร์ฟไปแล้ว
ต่อสี่
11-4เอาเสิร์ฟไปหยอดเจ้าออฟหลังเท้าวางเข้ามาเอาโมงหยอดป๋าวาสเอาเรียบร้อยดีนะครับป๋าวาสก็เข้าไม่ทันเหมือนกัน เปิดหนึ่งเอาป๋าวาสวิ่งเข้าไปป๋าวาสซันแบ็กเรียบร้อยไหมเรียบร้อย 11 ตาข่ายครับคุณปัญญานะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแต่นะครับเจ้าออฟโอ้โห ป๋างามมาดีอ๋อป๋าวาดมาดีครับ ฝั่งนี้เป็นป๋าวาดนะครับ เอาเปิดเอาเจ้าออฟแตกอีกโอ้โหจบเกมนะครับป๋าวาดเอาชนะเจ้าออฟด้วยความปฐมไปด้วยสกอร์13ชนะไปแล้วนะครับป๋าวาดนะครับโอ้โห ขอตัดคลิปก่อนนะครับคู่ต่อไปนะครับ อ๋อ จะเป็นค่าย ยังไม่ใช่คู่ จะเป็นค่ายประเวศนะครับค่ายประเวศก่อนนะครับ แล้วก็3-3ยังนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวคู่เป็นคู่อื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับป๋าวาดมาดีครับวันนี้แก้มือได้สำเร็จเอาขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ